Mindset สำคัญอย่างไร ก่อนจะมาขายของออนไลน์เราต้องปรับอะไรบ้าง วันนี้บอสมีคำตอบนะคะ ก่อนอื่นรบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของบอสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบอสเองนะคะ วันนี้บอสอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของบอสเองเนาะในเรื่องของการปรับ mindset ก่อนที่บอสจะเริ่มลงมือทำแบบจริงๆจังๆในการมาขายของออนไลน์นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าบอสเองนะมีความคิดที่อยาก จะเป็นนายตัวเองนะคะบอสไม่อยากจะแบบตื่นเช้าไปทำงานแล้วก็เราทำงานในงานที่เราไม่อยากทำอ่ะ แต่เหมือนเราต้องทำแค่เพื่อแลกกับเศษเงินของคนอื่นแค่นั้นอะไรประมาณเนี้ย บอสก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยตัวเรานะน่าจะมีศักยภาพนะคะ มากพอที่จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆสิ่งอื่นๆหรือว่าที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองมากกว่าที่จะอุทิศเวลาชีวิตอุทิศ ลมหายใจอุทิศ แรงกายแรงใจนะคะใน8ชั่วโมงในแต่ละวันนะคะ เพื่อที่จะแลกกับคำว่า เงินเดือนนะคะแค่ไม่กี่พันนะคะ หรืออาจจะแค่หมื่น หมื่นต้นๆ 12,000 15,000 อะไรประมาณเนี้ย คือ บอสรู้สึกว่า มันไม่ใช่ทางของเรา แล้วก็เนื่องจากบอสเองก็มีภาระเนาะก็มีพ่อแม่ที่เราต้อง ดูแลเลี้ยงดูมี ภาระค่าใช้จ่ายอื่นๆที่บอสยังต้องดูแลอยู่นะคะ บอสถึงแบบ โอเคต้องเริ่มเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ เปลี่ยนยังไงก็คือ เริ่มต้นเลยบอสเริ่มคิดแล้วว่า ทำยังไงเราถึงจะไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิต ทำไงเราถึงจะแบบไม่ต้องมาตื่นแต่เช้าแล้วก็เลิกตอนเย็นทำไงเราถึงจะ ไม่ขายเวลาชีวิตของเราให้กับคนอื่น นะคะ คือบอสคิดตรงนี้แล้วบอสก็ โอเคเริ่มศึกษาเริ่มหาความรู้ก่อนอื่นบอสก็ เข้าไปใน YouTube เนี่ยค่ะ เข้าไปใน YouTube แล้วก็ search ดูวิธีหาเงินออนไลน์ อะไรประมาณนี้นะคะในช่วงแรกบอสก็เจอคลิปของ กูรูหลายท่านนะคะ กูรูหลายท่านแล้ว มันก็มีคลิปหนึ่งเนาะที่แบบ โอเคบอสชอบแนวทางบอสชอบความคิดเขาบอสชอบแนวทางในการทำงานของเขา บอสก็เลยกดเข้าไปในกลุ่มนั้น ใน คือมันเป็นลิงก์ใต้คลิปอยู่ใน YouTube อะค่ะเพื่อที่จะเข้าไปในกลุ่มใน Facebook เนาะ บอสก็เลยกดเข้าไปบอสก็ เข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปดู ไปดูคนที่เขามารีวิวมาแชร์อะไรประมาณนี้ค่ะ ว่าเนี่ย วิธีการขายของออนไลน์อะไรประมาณเนี้ย คือความคิดของบอสก็เริ่ม มันเหมือนมันเริ่มปรับเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะด้วยความที่ตัวบอสเองนะจะเป็นคนที่ทะเยอทะยานสูงมากจะเป็นคนที่ มีความเป็นตัวเองมีความคิดเป็นของตัวเองจะบอกว่าหัวแข็งก็อาจจะใช่นะ อันนี้ต้องยอมรับ ในข้อนี้ของตัวเองซึ่งบอสก็ไม่ได้ไป อธิบายไปพูดกับคนอื่นว่า แบบฉันไม่ใช่คนหัวแข็งนะอะไรอย่างงี้เนาะส่วนตัวคือ บอสเป็นยังไงบอสคิดยังไงบอสจะพูดอย่างนั้น อะไรประมาณเนี้ยคือ เอาตรงๆว่าไม่ตอนแรกไม่เป็นนะคะ บอสก็เลยแบบ อาจจะแบบ ไม่ชอบสังคมที่ต้องใส่หน้ากากไม่ชอบสังคมที่ต้องแบบ ต้องเลียต้องอะไรประมาณเนี้ยบอสถึงเลือกที่จะมา เป็นนายตัวเองแม้ในยามที่ไม่พร้อมนะคะ ต้องย้ำอย่างนี้ว่าแม้ในยามที่ไม่พร้อมไม่พร้อมยังไงไม่พร้อมก็คือ บอสไม่ได้มีเงินทุนอะไรเลย แล้ว บอสคิดจะลาออกจากงานประจำ บอสก็ลาออกเลยนะคะลาออกเลยทำไมเพราะ บอสไม่อยากจะอยู่ใน comfort zone นะคะ บอสไม่อยากอยู่ใน comfort zone comfort zone คืออะไรคือโซนที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเหมือนเราทำงานประจำเราก็จะรู้สึกว่า สิ้นเดือนเราก็จะมีเงินเดือนแล้วอะไรเงี้ย อันนั้นเขาเรียกว่า comfort zone นะคะอธิบายง่ายๆให้เห็นภาพเนาะ ซึ่ง บอสเชื่อว่าหลายๆคนกำลังติดอยู่ในกับดักของ comfort zone อยู่นะคะ คือยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรใหญ่ๆในชีวิตยังไม่กล้าที่จะ เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ อันนี้ไม่ใช่ความผิดของใครนะคะไม่ใช่ความผิดของคนที่ ไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้นนะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างเลือกชีวิตของตัวเองเนาะอันนี้บอสแค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของบอสเอง แล้วก็เปรียบเทียบกับคนอื่นๆกับเพื่อนของบอสกับคนที่บอสรู้จักอะไรเงี้ย คือส่วนตัวบอสเองอะบอสเป็นคนที่ตัดสินใจถ้า ตัดสินใจปุ๊บก็คือ ฉันจะทำมันให้ได้อะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือส่วนตัวของบอสเองนะคะส่วนคนอื่น <coughs> คนอื่นก็ อันนี้ บอสพูดในมุมมองของคนอื่นไม่ได้เนาะ ก็พูดได้ในมุมมองของตัวเองเพราะว่าชีวิตเราเราต้องได้คิดเองนะคะ โอเค หลังจากที่บอสลาออกแล้วก็มาเริ่มทำงานแล้วก็ คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง บอกกับตัวเองอยู่เสมอก็คือความคิดของเรานะคะ ความคิดของเรามันจะพาในวันที่เริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีสองฝั่งละ มันจะมีสองฝั่งละใจหนึ่งนิดๆเนี่ยมันจะคิดว่า เฮ้ยฉันจะทำได้จริงหรออะไรประมาณนี้ แต่ ความฝันความทะเยอทะยานของเราอะค่ะส่วนตัวของบอสเองอะ มันบอกกับบอสว่าฉันต้องทำได้ อันนี้บอสบอกกับตัวเองเสมอนะคะว่าฉันต้องทำได้คนอื่นทำได้ฉันก็ต้องทำได้ โค้ชของฉันทำได้ฉันก็ต้องทำได้คนอื่นได้เดือนละล้านสักวันฉันต้องไปถึงเดือนละล้านให้ดู อันนี้ส่วนตัวของบอสเองเลยจริงๆคือ มันไม่ใช่ความทะเยอทะยานในทางที่ผิดนะคะมันเป็นความทะเยอทะยานในการที่เราจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เพื่อใครเพื่อครอบครัวเพื่อคนข้างหลัง พี่ชายของบอสนะคะ กำลัง หาเงินผ่อนรถอะไรประมาณนี้ซึ่ง นางก็แบบ ก็ต้องไปต่างจังหวัดต้องไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ค่อยได้อยู่ห้องด้วยกันปกติก็จะอยู่ห้องนะคะนางก็จะนอนอยู่บนตรงเนี้ยบอสก็นอนอยู่ข้างล่าง เหมือนพี่ของบอสเนาะนางก็ต้องไปแล้วคือเราไม่อยากเห็นคนในครอบครัวเราลำบากไง ด้วยความที่ เราไม่อยากเห็นคนในครอบครัวเราลำบากเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะ จากที่บอสไม่เคยจะมาโพสต์ไม่เคยจะมา ก็แต่ก่อนหน้านั้นอะคือเป็นคนที่ เอาง่ายว่าค่อนข้างขี้เกียจนะคะ ก็เหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปนะบอสเชื่อว่าอย่างนั้นก็คือ หนังสือเกิน8บรรทัดนี่ก็ไม่อยากจะอ่านแล้วนะคะแต่ว่า บอสจะพูดให้ฟังว่าหลังจากที่เรามาเป็นนายตัวเองเนี่ย เราต้อง motivate ตัวเองนะคะ เราต้องแบบ ปลุกความคิดตัวเองอะว่า เนี่ยเป้าหมายเราคืออะไรเราอยาก จะไปอยู่จุดนั้นแต่เรากำลังทำสิ่งนี้มันใช่หรออะไรประมาณนี้เหมือนบางทีบอสไปเที่ยวอะไรเงี้ยเนาะไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ย ไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนกำลังกินเหล้ากำลังเต้นกันอะไรเงี้ยบอสก็ อ่านหนังสือนะคะในมือถืออ่านบทความนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอามาพัฒนาปรับปรุงตัวเองนะคะ คือการที่เราต้อง motivate ตัวเองเนี่ยมัน ถามว่า มันเหนื่อยไหมหรือว่ามันอะไรยังไงก็คือ ทำยังไงก็ได้ค่ะให้เราต้องอยู่บนเส้นทางที่เรากำลังจะเดินไป นะคะส่วนตัวของบอสนะก็คือบอสทำทุกอย่างเพื่อที่จะ concentrate กับทางที่บอสกำลังเดิน concentrate กับทางที่บอสจะมุ่งไปนะคะคือบอสพยายามจะ ทำเป้าหมายของบอสให้สำเร็จนั่นเอง แล้ว การทำ YouTube ก็เป็นส่วนหนึ่งในเป้าหมายของบอสนะคะก็คือ ไม่แน่อนาคตบอสอาจจะมีรายได้จากช่องทาง YouTube ของบอสเหมือนที่บอสกำลังพูดคุยอยู่ตอนนี้เนาะ เดี๋ยว บอสจะมีคลิปในการทำ YouTube เริ่มต้นในการทำ YouTube ของบอสนะคะ เดี๋ยวยังไง รบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามบอสนะคะ สรุป mindset หรือว่าความคิดของเราก่อนที่ จะ มาเริ่มขายของออนไลน์มาเป็นนายตัวเองนะคะบอสก็อยากให้ทุกคนปรับความคิดนะคะว่า ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วถ้าเราไม่อยากจะใช้ชีวิตวนลูปอยู่อย่างนี้ไปจนถึงแก่จนถึงตายนะคะ ถ้าเรา หวังผลที่แตกต่างจากเดิมเราก็ต้องทำจากเดิมนะคะ ถ้าเราหวังผลที่สูงความพยายามเราก็ต้องสูงด้วยนะคะ ความพยายาม ในการทำสิ่งต่างๆในการเรียนรู้ในการปรับปรุงพัฒนาตัวเองเราก็ต้องเพิ่มตามเป้าหมายของเรานะคะ ไม่ใช่ว่า ตั้งเป้าหมายไว้100 ล้านแต่ทำเหมือน คนขี้เกียจอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะ